ผู้หญิง การเป็นคู่ครองนะคะ คนที่เจ้าชู้ฟังให้ดีนะคะ ฟังให้ดี กาลครั้งหนึ่งนะคะ อาเธอร์นะคะถูกจับ แล้วก็กำลังจะโดนประหารชีวิต แต่ว่ามีกษัตริย์องค์หนึ่งเขาเสนอให้เขามีเสนอข้อเสนอให้เป็นอิสระ ว่าถ้าหากเขาสามารถตอบปัญหาแสนยากข้อหนึ่งได้ เขาจะรอดชีวิต โดยให้เวลาหาคำตอบหนึ่งปี คำถามมีอยู่ว่า ผู้หญิงต้องการอะไร คิดด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะถามนะคะ ผู้สิ่งที่ผู้หญิงอ่ะต้องการจากผู้ชายอ่ะคืออะไร
ความรัก
อาเธอร์ก็งงมาก ทำไมทำไมถึงเจอคำถามแบบนี้ แล้วอาเธอร์ก็ได้กลับประเทศประเทศของตนนะคะ เขาก็ให้นักปราชญ์ เขาให้อาข้าราชบริพารทั้งหลายนะคะ มา ไปหาคำตอบนี้มานะคะ ก็ยังไม่เป็นที่น่าพอใจ เพราะคนส่วนมาก เขาจะตอบว่าผู้หญิงต้องการความรักเหมือนที่พี่มาบอก ผู้หญิงต้องการเงิน ผู้หญิงต้องการ ความเอาใจใส่ดูแลนะคะ แล้วมีบุคคลท่านหนึ่งเขาบอกว่า ให้ไปปรึกษากับยายแม่มดแก่คนหนึ่ง เขาจะเป็นคนเดียวที่สามารถรู้คำตอบได้ แต่ราคาค่าปรึกษาน่ะแพงมากๆ อาเธอร์นะคะเขาไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เขาก็เลย ยอมที่จะไปปรึกษาแม่มดนี้ แต่แม่มดเขายอมยอมที่จะให้คำปรึกษา แม่มดบอกว่าต้องมีข้อแลกเปลี่ยนในการ ให้คำตอบ แม่มดบอกว่า แม่มดต้องการแต่งงานกับกาเวนก็คือเพื่อนสนิทของอาเธอร์นะคะ เป็นผู้ชายที่หล่อ
รวย
รวย
นิสัยด
อ่านิสัยดีน่ารัก
ี
perfect ทุกอย่างเป็นผู้ชายในฝันของผู้หญิงนะ